สวัสดีค่ะเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา รีวิวเป็นสกุชชี่ homemade ทั้งหมดนะคะที่เรามีนะคะ ก็ จะมีอยู่ประมาณจะมีอยู่สี่ชิ้นนะคะ ก็นี่เลยนะ อันแรกก็จะเป็น ครีมพัฟ หมี นะคะ แล้วก็ที่อยู่ในกระเป๋านี้ที่เราเคยรีวิวในคลิปก่อนๆนะคะ มันอยู่ในกระเป๋านี้ได้ยังไง ก็ไม่รู้นะคะ ก็คือ เราอาจจะรีวิวดึกไปหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าก็คืออยากมารีวิวนะคะ ก็เป็นนี่ เป็นเค้กนะคะ ก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอศครีม ไอศครีมแท่งค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ มีอยู่สี่ชิ้นนะคะ ก็ เราจะมารีวิวแบบละเอียดแต่ละตัวให้ดูกันเลย นะคะ ก็ ตัวแรกนะคะ ที่จะรีวิวก็เป็นตัวนี้เลย ครีมพัฟนะคะ นี่เลยนะคะ รายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นลายลายตรงขาวๆนะคะ ก็จะเป็นแบบลายขีดๆนะ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ มันเป็นตำหนิแล้วนะ เพราะว่าเราเล่นเยอะนะคะ อันนี้บอกเลยว่าทำเองทุกชิ้นนะคะทำเองทุกชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูกันเลย slow นิดหน่อยนะคะ slow นิดนึงนะ ก็ไม่นิดนึงก็ slow มากอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ เราไปดูตัวที่สองกันเลย ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็น หมีนะคะ หมีสีแดงนะ slow เป็นแบบนี้นะคะ รูปทรงมันนะ ข้างในก็จะเป็นฟองน้ำสีเหลือง slow นะคะ ชิ้นนี้ถ้าใครอยากให้ขายนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ คือ จะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะคะ เป็น homemade นะ แต่ว่ามันจะแข็งนิดหน่อยนะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แข็งนิดหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดอยากให้ขายเดี๋ยวเราจะกำหนดราคาไว้ให้นะคะ ก็กำหนดราคาไว้ให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็น เค้กค่ะเค้กเป็น คือเค้กมันแบบ ไม่กล้ารีวิวเลยอ่ะ ดูสิ เค้ก คือตรงนี้จะบอกว่ามันไหลออกมานะคะ ซึ่งมันก็เละมากๆ ตรงนี้นะคะอีกด้านหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิปครีมนะคะ มีตำหนิแล้วนี่ ก็คือไม่ว่ากันนะ แล้วก็เป็นตรงสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ <gasps> โอ้ my god นี่ค่ะ ตรงนี้ เลอะกระดาษนะ แข็งๆนะคะ เรามาบีบให้ดูกันเลย ชิ้นนี้สโลว์มากนะคะ นี่นะคะเป็นตำหนิอีกแล้วตำหนิคือมันโหดมากๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูชิ้นที่สี่กันเลย ชิ้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นไอศครีมแท่งนะคะ ชิ้นนี้ใส่กระดาษไว้นะ ชิ้นนี้ไม่ค่อยสโลว์นะคะ แต่ว่ามันจะนุ่มๆนะ สโลว์นิดนึง นิดมากอะ สโลว์นิดเดียวนะคะ ดูแบบใกล้กันอีกทีเลย คือไม่สโลว์เลยก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะคะ ตรงนี้ก็หนีบได้นะ แบบเปิดอ้าอย่างเงี้ย เปิดอ้าได้ ก็หมดไปแล้วนะคะกับสกุชชี่ homemade ทั้งหมดที่เราทำเองนะคะ แล้วก็ที่นี้ด้วย ก็นี่เลยสี่ตัวนี้นะ ถ้าใครอยากให้เราขายก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็โอเคนะ ก็คือชิ้นนี้เออคือชิ้นที่มีตำหนิเยอะที่สุดนะคะ ก็ขอเลือกเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะ คือมันเยอะมากๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็บอกย้ำอีกทีนะคะว่าใกล้ครบ หนึ่งร้อย subscribe แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบแปด แล้วเนาะ ก็เหลืออีกสอง sub เอง เหลืออีกสอง sub ซึ่งมันใกล้มากๆนะคะ ก็จะปิดเมื่อครบ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ประกาศผลเมื่อถัดไปอีกวันหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย